แถลงการคณะปลดแอกประชาชนไทย ประชาชนในประเทศไทยทั้งหลาย เมื่อกษัตริย์องค์นี้ได้ปลงพระชนรัชกาลที่แปดแล้วครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเชษฐานั้น กษัตริย์ภูมิพล ได้รื้อฟื้นอำนาจและสถาปนาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ทั้งระบบองคมนตรีและเครือข่ายเผด็จการราชาธิปไตย ทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย และล้มล้างบ่อนทำลายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาโดยตลอด ทรงแต่งตั้งคนสภไร้คุณความรู้ให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญสำคัญปล่อยให้ข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตมีการรับสินบนทั้งเรื่องการซื้อขายตำแหน่งการค้าของเถื่อนและยังเป็นเจ้าของเครือข่ายยาเสพติดระดับโลกจนถูกนิตยสารฟอร์บเปิดเผยว่าเป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในโลกแต่กษัตริย์ภูมิพลก็ยังตั้งหน้าตั้งตาผลาญเงินของประเทศแทรกแซงและสกัดขัดขวางการทำงานของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโฆษณาชวนเชื่อเรื่องโครงการพระราชดำริที่ไม่คุ้มค่าและหาสาระประโยชน์ที่แท้จริงมิได้ สนับสนุนทหารโจรให้ปล้นอำนาจและถ่วงรั้งการพัฒนาประชาธิปไตยกดขี่ข่มเหงประชาชนเป็นการทำลายโอกาสในการพัฒนาประเทศและยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ดำเนินการบริหารประเทศโดยขาดทักษะหลักวิชาการปล่อยให้บ้านเมืองเป็นไปตามยถากรรมเพื่อต้องการแช่แข็งประเทศไทยให้เป็นกบอยู่ในกะลาโดยอ้างว่า จำเป็นต้องรักษาความสงบทั้งทั้งที่เครือข่ายของกษัตริย์ภูมิพล เป็นคนสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเอง ดังที่จะเห็นได้จากความตกต่ำในทางเศรษฐกิจและความฝืดเคืองในการทำมาหากินซึ่งประชาชนทั้งหลายได้รู้เห็นกันอยู่โดยทั่วไปแล้ว รัฐบาลทหารโจรของกษัตริย์ภูมิพลทำตัวอยู่เหนือกฎหมายเป็นเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จโดยมีกษัตริย์ภูมิพลให้การสนับสนุนและรับรองอย่างแข็งขันมาโดยตลอดรัฐบาลทหารโจรของกษัตริย์ภูมิพลได้ถือเอาประชาชนลงเป็นทาสเป็นสัตว์เดรัจฉานโดยไม่นึกว่าเป็นมนุษย์ที่มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันจำกัดเสรีภาพในการแสดงออกแม้กระทั่งการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เช่นการชูสามนิ้วการนัดกินแซนด์วิชโดยใช้เหตุผลที่ไร้สาระว่าคิดได้แต่ห้ามพูดให้ไปชูสามนิ้วในบ้านห้ามชูสามนิ้วนอกบ้าน แทนที่กษัตริย์ภูมิพลจะช่วยเหลือประชาชนที่กำลังถูกปล้นสิทธิเสรีภาพและต้องรับผลจากการปล้นอำนาจของทหารโจรที่ถ่อยปัญญาและไร้ความสามารถแต่กษัตริย์ภูมิพลกลับเห็นดีเห็นงามกับทหารโจรของตนขณะที่ประชาชนต้องใช้เงินภาษีอากรเพื่อเทิดทูนสถาบันกษัตริย์เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยอ้างว่าเป็นงบในหมวดความมั่นคงของระบอบทรราชที่กดขี่ขูดรีดประชาชนมาไม่ต่ำกว่า หกสิบ ปีส่วนประชาชนต้องดิ้นรนเลือดตาแทบกระเด็นถึงคราวเสียเงินภาษีก็ต้องเสียเต็มที่จะซื้อจะใช้อะไร ก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มขณะที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กลับไม่ต้องเสียภาษี โดยอ้างอย่างหน้าด้านๆว่าเป็นของแผ่นดินทั้งๆที่พวกของกษัตริย์กลับนอนกินกันเป็นสุขไม่มีประเทศใดในโลกจะให้เงินแก่กษัตริย์มากมายเช่นนี้นอกจากพระเจ้าซาร์ของรัสเซีย พระเจ้าไกเซอร์ของเยอรมัน กษัตริย์คยาเนซาของเนปาล ซึ่งประชาชนรัสเซีย ประชาชนเยอรมันและประชาชนเนปาลได้โค่นราชบัลลังก์ลงเรียบร้อยแล้ว รัฐบาลทหารโจรของกษัตริย์ภูมิพลได้ปกครองอย่างหลอกลวงตอแหลและหน้าด้านตามสันดานอันธพาลของพวกถ่อยปัญญาไม่ต่างจากกษัตริย์ภูมิพลผู้เป็นหัวหน้าเป็นต้นว่าหลอกประชาชนว่าจะปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบและจะกำจัดการทุจริตจะคืนความสุขความสามัคคีปรองดองแต่กลับไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามโดยการใช้กฎอัยการศึกและคำสั่งของคณะโจรคอสอชอมีหนำซ้ำกล่าวหมิ่นประมาทประชาชนผู้มีบุญคุณเสียภาษีอากรให้พวกมันได้อยู่ได้กิน ว่าประชาชนลากย่าโง่และถูกซื้อเสียง มีแต่พวกของกษัตริย์ภูมิพลเท่านั้นที่เป็นคนดีแม้จะล้มล้างการปกครองก็ไม่มีความผิดเอาทรัพย์สินของชาติไปขายให้ฝรั่งต่างชาติในราคาถูกก็ไม่มีความผิดราชินีสิริกิติ์ยักยอกเพชรซาอุก็ไม่ยอมคืนแถมยังให้สมคิดบุญถนอมไปสังหารนายอัลลูเวลี่ซึ่งเป็นถึงพระราชวงศ์ของซาอุ รัฐบาลโจรคสช.ของกษัตริย์ภูมิพลอ้างว่ายังไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งต้องปฏิรูปให้สมบูรณ์เสียก่อนเพราะประชาชนโง่นักการเมืองขี้โกงมีแต่พวกของกษัตริย์ภูมิพลเท่านั้นที่เป็นคนดีแต่ห้ามตรวจสอบห้ามวิจารณ์ห้ามแสดงความคิดเห็นต่างคิดได้แต่ห้ามพูดห้ามแสดงออกต้องให้เวลารัฐบาลทหารโจรของกษัตริย์ภูมิพลปล้นประเทศต่อไปโดยสะดวกประชาชนทั้งหลายพึงรู้เถิดว่าประเทศเป็นของประชาชนไม่ใช่เป็นของกษัตริย์ภูมิพลและราชวงศ์จักกาลีตามที่มันหลอกลวงบรรพบุรุษของประชาชนคือพระเจ้าตากสินเป็นผู้ช่วยกอบกู้ให้ประเทศเป็นอิสรภาพพ้นมือจากพม่าข้าศึกแต่พวกพระยาจักรีทองด้วงได้หักหลังและหาเรื่องโค่นล้มพระเจ้าตากสินมาถึงกษัตริย์ภูมิพลก็เอาแต่ชุบมือเปิบและทำการทุจริตกวาดทรัพย์สมบัติเข้าไว้เท่าที่ตรวจสอบได้ สามสิบพันล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่าหนึ่งล้านล้านบาท กษัตริย์ภูมิพลเอาความมั่งคั่งร่ำรวยเหล่านี้มาจากไหนก็เอามาจากประชาชนด้วยวิธีการทำนาบนหลังคน รวมถึงการค้าที่ทุจริตผิดกฎหมายบ้านเมืองกำลังอัตคัดฝืดเคืองนักท่องเที่ยวลดจำนวนลงเป็นเพราะรัฐบาลเผด็จการและมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกแบบยาวนานต่างประเทศจำกัดการสั่งซื้อสินค้าและลดระดับความสัมพันธ์เพราะเป็นรัฐบาลเผด็จการทหาร ชาวนาชาวสวนยางและเกษตรกร ต้องเดือดร้อนอย่างหนักการทำมาหากินฝืดเคืองยิ่งขึ้นเหล่านี้เป็นผลงานของรัฐบาลเผด็จการทหารของกษัตริย์ภูมิพลที่อยู่เหนือกฎหมายเหตุฉะนั้นประชาชนข้าราชการทหารและพลเรือนที่รู้เท่าทันถึงการกระทำอันชั่วร้ายของรัฐบาลโจร ที่มีกษัตริย์ภูมิพลเป็นหัวหน้า จึงต้องร่วมกำลังกันตั้งเป็นคณะปลดแอกประชาชนเพื่อยึดอำนาจจากกษัตริย์ภูมิพลและล้มล้างระบอบทรราชภูมิพลให้จงได้ เพื่อสถาปนาระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริงกษัตริย์ภูมิพลได้แสดงตัวตนชัดเจนว่าเป็นกษัตริย์ทรราชที่ทรยศต่อชาติและก็เป็นการจำเป็นที่ประเทศจะต้องมีการปกครองแบบอย่างประชาธิปไตยโดยมีประมุขของประเทศเป็นบุคคลสามัญซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้เลือกตั้งขึ้นอยู่ในตำแหน่งตามกำหนดเวลาเพราะให้ประเทศเป็นของประชาชนมิใช่ของกษัตริย์ทรราชอีกต่อไป ตามวิธีนี้ประชาชนก็พึงหวังได้ว่าจะได้รับประโยชน์จากการปรับปรุงพัฒนาอย่างดีที่สุดเพราะประเทศของเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วตามสภาพเมื่อเราได้ยึดทรัพย์สินเงินทองที่กษัตริย์ภูมิพลได้รวบรวมไว้จากการทำนาบนหลังคนรวมทั้งจากการทุจริตและการใช้อภิสิทธิ์สารพัดนับล้านล้านบาทเพื่อมาบำรุงประเทศแล้วประเทศไทยจะต้องเฟื่องฟูขึ้นอย่างแน่นอนแตกต่างจากรัฐบาลโจรของกษัตริย์ภูมิพลที่ตั้งหน้าตั้งตาเอาแต่ปล้นประเทศแต่อ้างว่าจะคืนความสุขซึ่งที่แท้เป็นแค่การนำความวิบัติมาสู่ประชาชนประชาชนและข้าราชการทั้งหลายจงพร้อมใจกันช่วยคณะปลดแอกประชาชนไทย ให้ทำกิจอันจะคงอยู่ชั่วฟ้านี้ให้สำเร็จ คณะปลดแอกประชาชนไทยขอให้ทุกคนจงได้ร่วมมือเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลทหารโจรของกษัตริย์ภูมิพลที่ทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย จงให้ความร่วมมือกับคณะปลดแอกประชาชนไทยอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้มีสิทธิเสรีภาพเสมอกัน หลุดพ้นจากแอกของระบอบทรราชภูมิพลและราชวงศ์จักกาลีตลอดไปเพื่อที่ลูกหลานเราจะได้เป็นเสรีชนที่แท้จริงเหมือนในนานาอารยประเทศ คณะปลดแอกประชาชนไทย ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มัน
ไปไปไปพวกศักดินา พาเพียงคนรักเราเหยียดยันพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา
อยากนอนโรงบาลอยากนอนโรงบาล สบายดีสบายใจน้ำและไฟไม่ต้องจ่ายค่ารักษาไม่ต้องจ่ายลุงสมชายสบายดี
คุคุ